ครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ทุกๆ ท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ทางช่องตามฮอยเกษตรนะครับ มื้อนี้ก็จะพามาเบิ่งบรรยากาศการเลี้ยงงัวนะครับ บรรยากาศการเลี้ยงงัวยามช่วงบ่ายๆ นะครับ ซึ่งบรรยากาศก็กำลังดีนะครับ แดดก็บ่แฮงปานใดนะครับ ช่วงนี้ก็มีพายุเข้านะครับ ฝนก็ตกลงมาเป็นบางช่วงบางเวลาเนาะครับเนาะ หลายๆ หม่องหลายๆ บ่อนก็ฝนตก หว่านข้าวหว่านน้ำแล้วนะครับ เตรียมตัวทำไร่ทำนานะครับ สำหรับมื้อนี้ก็นำพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศการเลี้ยงงัวครับ สำหรับการเลี้ยงงัวนี่ก็เป็นวิถีชีวิตนะครับ อีสานบ้านเฮา ไปไร่ไปนาก็มีงัวมีควายเลี้ยงไว้นำท่งนำท่าครับ พอได้เอาขี้เอาฝุ่นใส่นานะครับ แทนการใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ สำหรับเกษตรกรท่านใดนะครับที่สนใจในการเลี้ยงงัวนะครับ ก็แนะนำให้เฮาเลี้ยงงัวเป็นงัวไทยเฮาซะก่อนนะครับ งัวไทยเป็นไทยกลางไทยใหญ่นะครับ หรือว่างัวบราห์มันลูกผสมนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดต้นทุนนะครับ ซึ่งบางคนบางท่านก็มีทุนบ่หลายเนาะครับเนาะ บางคนบางท่านก็มีทุนบ่หลาย แต่ว่าก็มีความมักในการเลี้ยงงัว อยากเลี้ยงงัว แต่ว่าทุนบ่หลาย เฮาก็ลองเอาพวกงัวไทยกลางไทยใหญ่เฮามาเลี้ยงลองเบิ่งครับ เอามาเลี้ยงจักสองแม่สามแม่นะครับ หรือบางคนมีงบบ่หลายก็เอาจักแม่หนึ่งนะครับ เอามาเลี้ยงนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดต้นทุนนะครับ แล้วเฮาก็มาพัฒนานะครับ เอามาพัฒนาสายพันธุ์เอานะครับ เอามาพัฒนาสายพันธุ์เอา ถ้าเฮาอยากได้ชาโลเล่นะครับ เฮาก็เอาชาโลเล่มาผสม อยากได้บราห์มันนะครับ เฮาก็เอาบราห์มันมาผสมนะครับ หรืออยากได้บีฟมาสเตอร์นะครับ เฮาก็ค่อยผสมเอานะครับ พัฒนาสายพันธุ์ไป เพื่อเป็นการประหยัดต้นทุนนะครับ สำหรับผู้ใดที่เพิ่นมีทุนหลายนะครับ เพิ่นก็ซื้องัวเลือดสูงๆ มานะครับ ตัวละแสนสองแสน เอามาเลี้ยงนะครับ เอามาเลี้ยง พอแต่ตกลูกมานะครับ ราคาก็ได้หลายตังค์กันนะครับ กับงัวไทยเฮา หรือว่างัวบราห์มันลูกผสม แต่ว่าทุกมื้อนี้นะครับ ที่เป็นที่นิยมของเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวทั่วไปก็คือบราห์มันลูกผสมนะครับ ซึ่งมีสีแดงนะครับ อย่างเช่น ลูก SK520 นะครับ ลูก CY จั่งซี้เป็นต้นนะครับ เพิ่นก็นิยมนะครับ สีแดงนะครับ แต่ว่าก็บ่เสมอไปนะครับ บางหม่องเพิ่นก็นิยมงัวโบดก็มีนะครับ งัวโบด งัวขาวนะครับ ก็แล้วแต่ความสวยงามหรือว่าความชอบใจพอใจของแต่ละบุคคลนะครับ อันนี้ก็เป็นแค่เปลือกนอกนะครับ เป็นแค่เปลือกนอกที่เฮาเอามาเป็นกฎกติกาในการซื้อขายซื่อๆ นะครับ แต่ว่าเบื้องลึกแล้วก็คือเลี้ยงแล้วก็เพื่อจำหน่ายนะครับ เพื่อขยายพันธุ์ แล้วก็ไปจำหน่ายออก เพื่อเป็นการทำกำไรนะครับ แล้วก็บางเทื่อเฮาก็เลี้ยงเพื่อความสุขนำนะครับ บางเทื่อเห็นงัวกินหญ้านะครับ เห็นงัวย่างเล็มหญ้านี่ก็มีความสุขเด้ครับ มีความสุขหลายนะครับ มื้อนี้ก็นำพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ บรรยากาศการเลี้ยงงัวในตอนบ่ายๆ นะครับ นี่ล่ะ งัวผมก็มีอยู่ประมาณหกเจ็ดโต แปดโตนะครับ ส่วนมากก็เป็นบราห์มันลูกผสมนะครับ ก็จะมีงัวไทยกระโดนนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มีชาโลเล่อยู่พู้นครับ อยู่ฮ่มไม้ทางพู้นนะครับ เพราะว่าชาโลเล่นี่เป็นงัวที่ขี้ร้อนนะครับ เอามาตากแดดตากอากาศร้อนแหน่ก็บ่ได้นะครับ แต่ว่าดีอย่างหนึ่งว่าของผมมันเป็นเลือดที่บ่สูงนะครับ เป็นเลือดที่บ่สูง มันก็เลยสภาพอากาศก็บ่ค่อยมีผลกระทบปานใดนะครับ ถ้าเฮาอยากให้ทนต่อสภาพอากาศร้อน เฮาก็เอาบีฟมาสเตอร์ครับ เอาบีฟมาสเตอร์เข้ามาผสมนะครับ เอามาผสมแล้วก็จะทนสภาพอากาศได้ดีขึ้นนะครับ ก็เป็นงัวเนื้อคือกันนะครับ ให้เนื้อที่เป็นเกรดพรีเมียมเลยก็ว่าได้นะครับ บีฟมาสเตอร์จะทนอากาศร้อน เพราะว่าบีฟมาสเตอร์นี่ก็จะมีเลือดของบราห์มันเข้ามาผสมนำนะครับ ซึ่งบราห์มันนี่ก็สามารถเลี้ยงได้ดีนะครับ ในสภาพอากาศบ้านเฮาเนาะครับเนาะ นี่ก็นำบรรยากาศมาฝากพี่น้องนะครับ นี่คือบรรยากาศตอนบ่ายๆ นะครับ ต้องขออภัยนำนะครับ เพราะว่าอินเทอร์เน็ตก็บ่ค่อยแฮงนะครับ มาทุ่งนานะครับ แต่ว่าก็พอได้เก็บบรรยากาศมาฝาก ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับ นี่คือบรรยากาศการเลี้ยงงัวนะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ฤดูฝนนะครับ หลายๆ หม่องก็มีฝนตกลงมานะครับ ก็มีหญ้าเขียวขจีนะครับ ตามท่งไฮ่ท่งนา พอได้ให้งัวให้ควายได้แทะเล็มนะครับ นี่ก็นำพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ มาเบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศดีๆ ครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็นำมาฝากท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเฮานำนะครับ เพื่อที่จะนำคลิปดีๆ นะครับ คลิปดีๆ บรรยากาศอีสานบ้านๆ นำมาฝากท่านผู้ชม สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ